สวัสดีเจ้าน้องจอย
สวัสดีเจ้า
อ่าคั่วอ่อนไหมก่อน
ไม่มี
คั่วกลาง
ไม่มีเจ้า
คั่ว
มีขั้วเดียว
เอา เอสเย็นเอสเย็น
เจ้า
เออเดี๋ยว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  เอสเย็นน่าจะเข้มไปเปลี่ยนเป็นคาปูเย็นอ่ะ
เจ้า
เออเดี๋ยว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  คาปูเย็นก็น่าจะเข้มไป มอคค่าดีกว่ามอคค่ารส
เจ้า
เออเดี๋ยวก่อนน้องจอย อ่ามอคค่ากับวันหน้าไหวอ่ะเข้มไปเข้มไปเอา ลาเต้เย็น
เจ้า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ลาเต้เย็นไม่หวาน
เจ้า
โอเคเจ้า
เรียบร้อยเจ้า
อ๋อ เออ น้องจอยไอ้ลืมบอกไปว่า มันบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องแยกชั้นอ่ะเพราะว่ามันกลนแล้วมัน มัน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 บ่เข้ากันอ่ะ เออเจ้า
เนาะ อ่ะ กวนให้เรียบร้อยนัวแน่นอน เจ้า
กลนแล้ว
กวนเรียบร้อย
นัวแน่นอน
นัวแน่นอน
บ่แยกชั้น กลนแล้ว